ไอ้ปูกวดได้บ่
มื้อนี้
เปิดเลย
เปิดกวดเนาะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เปิดเลย
มีหลอดใส่หลอดมีจกใส่จกเนี่ยแก้วดินเหล้านำเนี่ย
เปิด ยื่นเราปูน้ำ
ดินไว้ให้นำ
อืม
ถ้าถ้าปูเมาแล้วก็จะได้ให้เลขแม่น
เนี่ยแก้วขึ้นหน่อย
อ่า
ถ้าปูบ่เมาเลขบ่แม่น
เอาพวงมาลัย
เรา ต้อง
หาที่ห้อยเลย
ขอสามตัวคือเก่าเด้อปู่เด้อ ฝาก
โอ้มันไหลในปูมัน
เออ
ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
ไหลในปูให้แก้มือเด้อ
เขาว่า เขาว่าผู้ซอยผู้ซอยดีรถไฟเขาบ้านเลยเออ
โอ้ย
เป้าอะไร
ไปเข่งๆเลย
ขอแก้มือเนาะ
โอ้
เอาเอา
เด้อปู
เอาทั้งต้น เอาทั้งดอกคืน
แก้ปูเอ้ย
ในงวดนี้
อ่าแล้วมาเอง
เนาะ ทบต้นทบดอกปูว่า
โอ้ไหว
บอกว่าลมแรงเมื่อวานนี่นะ
งวดนี้
ลูกหลานเนอะปู่ไอ้ครับสิงเอ้ยกำนันเลย ได้มาเยี่ยมมายามนี่แหละมาจากหลายบ้านหลายเมืองเนอะบัดนี้ลูกหลานเหลนหลอน เกิดใหญ่ไม่รู้เนอะ ถ้าหากว่าผิดพลาดด้วยกายวาจาใจคำพูดคำจาบ่ถูกต้องก็ขออโหสิกรรมให้ลูกให้หลาน เดี๋ยวมาที่นี่หันหน้าไปทางศาล หันหน้าไปทางศาล เออ บัดนี้ที่มาจุดประสงค์วันนี้ก็เพื่อให้ปู่คำสิงแล้วนี่ สงสารเมตตาเนอะเจ้าข้าเอ้ย สิ่งที่พึงอยากได้ คืออะไรปู่ก็จะเข้าใจอยู่ ดังนั้น ผู้ข้าพระเจ้าสมมตินามตามท้องเรื่องแล้วก็คือว่า เป็นฝ่ายนำพา นำทาง เพื่อความสุขความเจริญ ให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย จึงได้มาพึ่งใบบุญบารมี ปู่คำสิงนี่นะ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ก็จะได้บอกกล่าว เล่าขานไขให้ลูกหลานได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นหนี้สินทั้งหลายให้มีเงินมีทองเนื้อป่วย
โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ภริตบานะเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเต จันตริเค วิมาน เน ทีเปราเทจะคาเมตรุวนัคหาเนเคหาวทุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาเทระธราวิสเมยัคขคันทัพนาคา ติ เทนตาสันติเกยังมุนิราวาจนังสาทโว เม สุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตาธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา สาธุสาธุสาธุเนอเจ้าข้าผู้ข้าทั้งหลายวันนี้ทั้งหญิงและชาย มากมายหลายเกินล้นพ้นมาขอถึงเลขภาราณาทีเลขไทยทั้งสามตัวของรางวัลที่หนึ่งเจ้าข้า เจ้าห้วยเจ้าป่าเจ้านองเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าไรนาสวนโททั้งหลาย ที่อยู่ในหมู่บ้าน
ดงบัง
อยู่บ้านดงบัง
หนองสปา
ดงบังหนองสะปา
ดง ดงบังหนองสะปา
บ้านขาว
บ้านขาว ที่ได้กล่าวนามมาก็ดีไม่ได้กล่าวนามมามาก็ดีผู้ข้าขอขับมา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมปสิทธิเตโหนตุสัพพทาชยะชยะ อิติปิโสภควาอะระหังนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิ ขมามิหัง ขออัญเชิญเน้อเจ้าข้าปู่เอ้ย สาม รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้ารอบที่หกรอบที่เจ็ดรอบที่แปดรอบที่เก้า รอบที่สิบก็ดีเนอะเก้าดีสิบดีเนอะ เจ้าค่ะ ให้ได้เก้าดีสิบดีเนอะเจ้าค่ะ ขอให้ได้เลขผานาทีทั้งสามตัวสองตัวเนอะของรางวัลที่หนึ่ง ให้ได้เก้าดีสิบดีเด้อเจ้าค่ะ อย่าทิ้งจากเก้าดีสิบดีเนอะเจ้าค่ะ อย่าได้ถอยหน้าหนหลังใดๆทั้งสิ้น ให้อยู่คงทนมาตรฐาน เลขที่จะออกเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งข้างล่างและข้างบน เรคายันตังสันตังวิกังคะเรเอคัจฉาหิโอกาเสติทาหิเรคยันตังสันตัง เรคยันตังสันตังเรคยันตังสันตังเรขผาและนาทีจงมาบังเกิดจงมาบังเกิด ทิพจักขุงวิโสทยิ จงมาบังเกิดแก่จักขุทวารกายทวารวจีทวารมโนทวารของผู้ฆ่าก่อขาเทิน
ปักธูปบ่ พ่อวันเอาธูปปูไปปัก ยังปู กระดาษบ่ปู
กาจากประกาศ
กระดาษกับปากกาเนาะปูปูสิเขียนเนาะปู เจ้าค่ะเจ้าค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ปูสิเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี
ผู้เขียนให้รถ
อ่า
อืม
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะเนาะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
แก่มือที่ปูแก่มือเงิน
ปู่เพิ่นสิเขียนให้ เนาะ
อืม
เอาขอให้มาสามตัวสองตัวเด้อปู่เด้
อืม สามตัวสองตัวตรงปุ้ย
อลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
เอาหนาไม่แล้วเนาะปู
ฝากเอฟซี
ปัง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 เนาะปูต้องอย่างเนาะปู
ปังปังปังเลยให้ปูเขียนได้ดอกที่
ปากกาน้ำปูแดงจึ้งคืงปู
โอ้เอา
เอาเลยไปเลยเป็นไรปู
บ่ยังบ่ยัง
เล้าเราจะปูเล้าแล้ว ไม่ต้องเล้าจะปูรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ล่าสุด
โอ้ปูอยากเขียน
ปูเขียนแห้ง
สาธุค่ะ สาธุค่ะห้าหกเจ็ดนะคะ
ห้า
อ่า
ยังยังยังปูยังไม่ไปนะ
เดี๋ยวมันเขียนล้าง
นี่ทำนี่บ่ปู
ขอละ
ยังเขียนอีก เอาเขียนอีก
เขียนไหม
หนาไหมคือหนาเกาปูหนาไหม
เปิดทำไม
บ่เอาหนานี่
ตัวคือบ่ว่าเอากระดาษเขียนให้เพิ่นเนี่ย อืมปฏิฆากง
ปากกา
ปากกาบ่ปูปากกาก่อนปูอ่ะนี่วันจับ
อืมจับกระดาษจับกระดาษครับ
กระดาษของปู เฮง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 
เฮงเฮง
โอ้สาธุค่ะชัดเจ้าเจ้าปู
ได้ทั้งสาม
สาธุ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 ค่ะสาธุ
สาธุ สาธุ
ไปแล้วปู
ไปแล้วนะคะ โอ้ได้แล้วนะ
เอาเหล้าลงธรณีให้หน่อยเอาเหล้าลงธรณีทางต้นไม้
ใส่ต้นไม้แล้วพ่อ
เออเอาดินลงต้นไม้เด้อบอกเนื้อบอก
ต้นไหนพ่อต้นไหน
ต้นไหนก็ได้ขอให้เป็นต้นไม้
ต้นไหนก็ได้
เอาเหล้า
ดินดินดินลงจงหนึ่งดวน
ด่วนเลยนะคะ สาธุเด้อปูเด้อลูกหลาน
นู่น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 
โอ้ต้นใหญ่
เห็นบ่ต้นไม้นู่นนู่น
ต้นใหญ่
อันนั้นต้นไม้นี่ต้นดอก
ค่ะ โอ้ เฮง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 เด้อปูเด้อ
เอาพ่อไง โอ้สาธุเจ้าค่ะ ลูกหลานนั่งสูงกว่าเนื้อพ่อใหญ่เอ้ย มามาขึ้นมานี่ผู้เฒ่าอาวุโส
อืมเห็นบ่ไปพี่น้องเห็นไป
เห็นไป ไวนะคะต้องห้ามละสายตาเด็ดขาด
อืม
โอ้ได้มาแล้ว ได้มา
นั่ง
อาวุโส ชื่อว่าจังไดล่ะ
เสียง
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 เสียงว่ามันทิศ
เสียงนี่นี่บอกบ้านเสียงนี่บอก
เสียงว่ามัน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัว
อยู่บ้านไหนล่ะ
นี่เขียนครั้งที่หนึ่ง
ครับผม
เป็นสามตัว นะคะ
ห้าหกเจ็ดเนาะ
เออตามที่แอดดูก็เป็น
โอ้เกือบ
ขออนุญาต
เกือบเหมือนห้าเจ็ดเก้านั่นน่ะ
โอ้
ของหกเจ็ดของปูอย่างของไปแห้ง
อืม
ผมเขียนไว้ดิ สี่หกเจ็ด
อ่าห้าหกเจ็ดนะ
ชื่อว่า
แล้วก็สองตัว
เขียนครั้งที่สอง
เสียง
สองตัวปูเพิ่นเขียนให้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
แห้งกัน
เนาะ
สิบเจ็ดเอิ้นหกเจ็ดของปู่สิงห์แม่น
อืม
ของปู่สิงห์
นะคะ
หกเจ็ด
เอาขอเฮงเฮง
อ่าสองตัวปูเพิ่นเขียนให้ตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อพิอ่าแคปหน้าจอไว้ เนาะแคปหน้าจอ
ค่ะ
บ้าน
เนาะ สำหรับสามตัวพี่น้อง
สามตัว
มากวันนี้ปูเพิ่นเขียนให้เด้อบ่คือหมู่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมเป็นไงมหาเฮงสามตัว
ลูกน้อง เสียนี่นะ
อืม
ตาหกหรือตากบ
เห็นบ่ครับ เห็นชัดบ่
ห้าหก
แคปหน้าจอเอา
แคปภาพเลยอาจจะไม่ชัดต้องพอรอดูในไลฟ์สด ดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
ครับผมอ่า
นี่เขียนครั้งที่หนึ่ง
เราเป็นเจ้าของบ้านแท้
เพิ่นสิมาเร็วไปเร็วเด้อพี่น้องพลาดบ่ได้เด้อผู้ใดที่อยู่ในไลฟ์สดพิจารณาไปด้วยกัน
มองเห็นบ่ครับเนาะเห็นบ่พี่น้อง
เห็นไหมชัดไหม เห็นไหมชัดไหมคะ
ครับบ่
พิจารณาดูนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นเพียงแนวทาง
แม่นบ้านคำบ่ละอันนี้บ้านคำฝากนา
อ่า
นะคะ
คอนเป็นน่ะพ่อ
เป็นเพียงแนวทางนะคะ
เห็นบ่ครับ
เออบ้านคำสมมุติเนาะแต่ก่อนเขาเรียกว่าบ้านคำ
อ่า ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
ยาวเนาะแม่นบ่
อ่า
นี่ครับสามตัวเนาะ
แม่นบ่
ค่ะ
โอ้แม่นอยู่บ่
นะคะ อืม
โอ้พ่อรู้จักดีอยู่ตัวนี้
ครับผมเนาะตามนั้นแหละพี่น้องเนาะฝาก
ค่ะ
ไว้เป็นแนวทางเนาะเพราะว่า
อ่าเป็นแนวทางนะคะมหาเฮง
เพิ่นให้มาจั่งซี่ละพี่น้องเนาะ
ค่ะ นะคะ
อืมเอาก็คือมาขอโชค
ขอให้มีโชค มีลาภด้วยกันนะคะ
นี่
ของปู่สิงห์เนาะครับเนาะ
พี่น้อง เอฟซีที่เข้ามาติดตามทางช่องหนึ่งหกหา Channel
ห้าหกเจ็ดสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสองตัว
เฮงเฮงปูเด้อ
หนึ่งเจ็ดเนาะตามที่แอดมิน
นี่คือครั้งที่หนึ่งของปู่นะคะ
เห็นนะ ที่ปู่เพิ่นเขียนให้เนาะ ต่อสามตัวห้าหกเจ็ด
อ่าห้าหกเจ็ดค่ะมหาเฮง
อ่า อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ผู้ใดมาเขียนใส่มือนี่ผม